for asking the question. So first of all coach and player, congratulations on the win. So coach, um what key factors that the victory against Johann does seem tonight? I think it was a really good game. Both teams tried to to score, to play in attack. I think the key points for to get the three points today was the accuracy for the players in the opportunities that we create. We were really efficient ในดี m ิ่ง t ี o และนี s t ือ t นท้ายทสอสทีนเกมอันนี้คัญมากัเรทีะเร่มเลนี่้านด้วยาคะนนแล้วก็คิดว่าจุดสำคัญของเกมนี้คือความไม่ยอมขอนจังหวะที่เราคาดการณ์มาแล้วสแต่ออกไม่ดีโค้ชมาจะพูดเสมอว่าเกมแรกมันยากเสมอและเกมนี้ครึ่งแรกมันยากดีทีในห้องแต่งตัวมีการแบบนักเตะไง่้หงครับมีการกลับลงมาได้ที่ You know, when we analyze the opponent teams, we, we try to find solutions before the game. But the real solutions that we need to create is during the game. The opponent team work in a different way. We didn't expect that they come in offensive patterns with only one midfielder to make the build-ups and to create uh, this situation. This didn't fit what, the, what we

ที่เกิน for สุขนักเขารู้สึก about the game tonight ก็เป็นเกมที่สนุกเกมนึงครับถือว่าเป็นเกมที่ช่วงแรกทําให้เราสร้างปัญหาให้เราได้เยอะเหมือนกันแต่พอข้างหลังเราก็กลับไปเปลี่ยนวิธีการแล้วก็คุยกันกับกับนักเตะกับเพื่อนร่วมทีมทุกทุกคนสตาร์ทุกคนก็ทําให้เราได้มีชัยชนะในวันนี้ it's a good game but uh, actually in the beginning of the game we have to face some problem but after that under half time we t a l d the team mate and also coaching staff fix the problem but then we win the game today งั้ครับ คนไทยคนเดียวแบกรับทั้งยิงทั้งจ่ายวันนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วเป็นคนเดียวที่ตอนนี้ยิงยบูได้สองแมตติตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนาะแล้วก็มาเกมนี้รู้สึกยังไงบ้างจริงๆต,งต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมมาแล้วครับทุกคนเล่นเกมรับเล่นทําทุกอย่างเพื่อที่ไปยิงประตูต้องขอบคุณตั้งแต่ข้างหลังอยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นผมที่ที่ทำประตูได้แล้วก็ตไิได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นทุกคนอาจจะมองที่ที่คนที่ทำประตูอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนนั่นแหละครับพี่ He want to say thank you to everyone, all teammate, also from the defender, but they have each other in defend and then give the one who score